จูงกะไม่เอาบองประโอนจ้า เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดูน้ำนี่เลยสีเหลืองๆนี้ให้ทายว่าเป็นน้ำอะไร และสิ่งนี้ก็คือ ตึ๊ขมุมค่ะ ตึ๊หรือตึกเนี่ยแปลว่าน้ำแล้วก็ขมุมจะแปลว่าผึ้ง ตึ๊ขมุมก็คือน้ำผึ้งนั่นเอง แล้วนี่เป็นน้ำผึ้งป่าแท้ๆเลยนะคะ ทุกคน 100% ไม่ผสมน้ำไม่ผสมน้ำตาลเลย ก็คือได้มาจากรังผึ้งสดๆล้วนๆค่ะ มีแค่ 2 ขวดเท่านั้นนะคะ ขวดละ 500 บาท ใครสนใจอยากได้ก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ต้นที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือต้นอะไรรู้ไหมคะ มันเป็นต้นทุเรียน คือที่บ้านเราเนี่ยมีต้นทุเรียนด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 3 ต้น อันนี้คือแบบเป็นต้นแรกเลย แล้วก็มีติดผลด้วยนะ ปีนี้เป็นปีแรกเลย ก็ไว้เอามาให้ชมกันนะคะ ตอนนี้ก็รอมันสุก เดี๋ยวเอาไว้มันสุกแล้วก็เดี๋ยวจะมาผ่าให้ชมกันนะคะ แล้วคือเป็นต้นทุเรียนที่ปลูกแบบบ้านๆนะ แบบแค่ปลูกแล้วก็รดน้ำแค่นั้นเลย ไม่ได้แบบดูแลอะไรมากมายนะทุกคน โอ้ยเอาสิ่งนี้มาให้ชมด้วย
ขมุกป่า
มันคือขมุก อันนี้เป็นขมุกป่านะคะทุกคน
กินต้น
แม่บอกว่าถ้าจับอะมันจะคันมือได้
เอาไปทำยังไงกิน
มันเป็นขมุกที่เขากินต้นนะทุกคนเอาไปทำอาหารหรือเอาไปประกอบอาหารอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาจะไม่กินหัว
เอาไปแกงกินสดได้ไหม แล้วจับได้ไหมนี่
มันจะมีขมุกบ้านที่สามารถกินแบบกินต้นได้
กับอันนี้คนละอันกัน แล้วแยกออกยังไงมันเหมือนกันมากเลยนะ
แล้วก็กินหัวได้แบบไม่คันด้วย ก็คือต้นนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เองนะคะ คุณแม่ปลูกเอาไว้ นี่มีสับปะรดด้วย โอ้โห สับปะรดบ้านมันอร่อยมากเลยนะทุกคน ภาษาเขมรเรียกมันเนื้อนะคะ